สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พอดีมะเฟืองร่วง เราก็เลยจะเอาเม็ดมาเพาะมะเฟืองหวานนะเฟืองหวาน แล้วก็จะเอาไปหมักปุ๋ยด้วย สรรพคุณเขาดีนะเนี่ย แต่ว่าคนที่เป็นโรคไตต้องกินให้มันน้อยหรือหลีกเลี่ยง เนี่ยบำรุงสายตาลดความเสื่อมของเซลล์ลูกตาได้ ช่วยลดการก่อตัวของคอเลสเตอรอลในหลอดเลือด คือป้องกันไขมันในเลือดสูง ป้องกันเลือดออกตามไรฟัน บำรุงผิวด้วย ช่วยระบบประสาทและกล้ามเนื้อหัวใจทำงานได้ปกติ แก้กระหายน้ำ แก้ไข้ แก้ไอได้ ช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรง ประโยชน์เขาเยอะแยะ จริงๆเขามีทั้งหมด 27 ข้อนะ ไปดูที่เว็บไซต์ของ medthai.com นะจ๊ะ มีการแบบขับพิษแล้วก็พยาธิในร่างกายด้วย ไปหามาปลูก นี่เราจะแกะเอาเม็ดเขาเดี๋ยวก่อน บ้านเราเนี่ยมีผลไม้หลายอย่าง มะม่วงเอามาทำไม่นี่หมดเลย เราก็จะเอามาทำน้ำหมัก เห็นเม็ดเขาไหม นี่ เราเคยเพาะไว้แล้ว อยู่หลังบ้าน คือเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยความสมบูรณ์ไม่ มันก็แตกต่างกันไปไง เอาใส่ไปก่อน หาก่อน ปลูกผลไม้ในบ้านเนี่ยกินได้ด้วย แล้วก็เอามาทำน้ำหมักด้วย อันนี้ดูฟี่ๆแฟบๆ ไม่น่าติด เม็ดมันจะต้องเต่งๆหน่อยแน่นๆ อะไรแบบนี้ นี่อย่างนี้ อย่างนี้พอแน่นๆ เราต้องหาวิธีบำรุงต้นไม้ต้นพืชบ้านเรา ชอบอะไรก็หามาปลูกแล้วกัน แค่นั้นเอง เนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะเนี่ย พวกนี้เป็นปุ๋ยชั้นดี ผลไม้ต่างๆ เอาไปหมักให้หมดเลย เราจะมีถังหมักผลไม้อยู่แล้ว เอาไปเพาะ ไม่มีที่ปลูกแล้ว เพาะไปงั้นเองอ่ะ <laughs> ดูอีช่างเพาะ ไหน อันนี้บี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  ในลูกนึงเนี่ย หลายเม็ดนะ หาดีๆ บีบีเข้า นี่แค่อีก เห็นปะ เอาไปเพาะให้หมดเลย เม็ดไหนที่มันเน่าๆเสียๆเดี๋ยวมันก็เป็นปุ๋ย เนี่ยเอาไปใส่ กระถางที่เราเพาะ ไว้เขาก็จะได้ธาตุอาหารจาก ผลไม้ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน เฮาห้าหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา บีก่อน บีไปเรื่อยๆนั่งแพร่มแบบ ชีวิตคนเรามันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวหมดแรง ทำไป เราจริงๆอ่ะ เราปล่อยคลิปอยู่ทั้งหมด7ช่องนะเนี่ย เพราะอีกหลายๆช่องปล่อยร้างไปเรียบร้อยแล้ว เป็นการทดสอบระบบเฉยๆไม่มีอะไรมาก ก่อนจะเอาไปทำ ลงถังหมัก หาเมล็ดพันธุ์ก่อน เดี๋ยว อุ้ย ต้องขยับหน่อยเมื่อย ป่านี้ดวงใจคงทุกโศกตรม เศร้าระทมศพมอนสะอื้น กล้ำกลืนสุดทรมาน ป่านนี้คงรำแต่น้ำตานองป่านนี้คงมอง จะคอยพบผ่าน ป่านนี้สมสารแทบจะขาดใจ นานแสนจะนาน เหตุเพราะมารมาขวางกลางการ จากกันเป็นรอยอะไร แต่หวังเราคอย ติดตรึงหัวใจ มั่วไป เหมือนตกอยู่ใน อเวจี เพลงเก่าๆเหมาะกับคนแก่ๆอย่างเรา สุดสวัสดขาดหลุดลอย โอ้รักยังคงคอยคอยด้วยใจ ร้อนเรา ดวงใจ ดังมีไฟแผดเผา เข้าพราก รักเรา ต้องอับเฉา ราวสวง ยากนักเหลือที่จากใจความรักนี้ชะไหน เกิดกับใคร ก็ห่วง จนตายก็ยังรักแนบสวง ใจรัก ใจห่วงห่วงอะไร ให้รักคืน บ่วงสวัสด คลายคลอน ใจรันดอน บางทีก็อุตส่าห์จำเนื้อได้แม่นๆบางทีมันก็หลงหลงลืมลืมอ่ะ สมองมันไม่ค่อยจะดีด้วยอ่ะ มันจะหลงหลงลืมลืม ย้ำคิดย้ำทำ นึกเพลงเก่าๆได้ก็สาบแล้วไม่ขอรักใครไฟปอง คิดครองเป็นคู่ ทุกวันนี้อยู่กล้ำกลืนน้ำตา ตกใน เกิดมามีมารเฝ้าแต่ประหารดวงใจ ช้ำจิตคิดไปมองไม่ทุกตรม มานั่งอัดคลิปร้องเพลงเฉยๆไม่ได้ทำอะไรหรอก กรวดน้ำคว่ำขันรักกันชาติเดียว ร้างเกลียวสวัสด หัวใจแทบขาดพลาดความหวังเคย ชื่นชม หมดยัง เดี๋ยวจะเอา ไปนี่ละไปใส่ ถังหมัก เจ็บ จำไปนานลงเชื่อคำหวานพิรม รักจึงระบมทุกตรมสวงใน อุ้ยหมาเห่า หมาเห่าแต่ไกล <laughs> คนเดียวมีสามหัวใจครอบครอง รักปองไม่จริง โอ้โหทีนี้เห่ากันทั้งหมู่บ้านเลยเฮ้ย <laughs> ไปดีกว่า <laughs> หมาเห่าแล้ว นี่เดี๋ยวเราก็เอาไป ฝัง ไป พาไป อึ๊บอ่ะเดินทางอุ้ยถ่ายลุกแล้ว เดินทางไกลไปหางานทำตาดำๆคอยอยู่เมืองไทย วันเดือนปีผ่านพ้นเลยไปความภูมิใจก็ใกล้เข้ามา อดทน จนครบสัญญา ถึงวันได้ ลาอุ้ยตาย อุ้ย มา พักผ่อน โบกโบยบินเหมือนนกขมิ้นเหลืองอ่อน อุ้ยหอมจัง นี่ น้ำหมักผลไม้ที่ดีจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะจ๊ะจะหอมหอม โอเค ได้ยินแม่บอกผ้าเลาะผ้าปั่นไว้ร้องแล้ว เดี๋ยวชฎาพร ไป ตากผ้านะเนี่ยทำไม่ยากนะน้ำหมักผลไม้เนี่ยเอาผลไม้อะไรก็ได้มารวมกัน3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโลแล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมๆคนๆๆหมักไว้1 เดือน ใช้ได้ละ ไม่มีสูตรตายตัวเอา1 แก้วกาแฟ กรองเอา1 แก้วกาแฟใส่ น้ำ สัก20 ลิตร รดราด เพราะเขาเป็นกรด น้ำหมักผลไม้นี่จะช่วยบำรุงต้นพืชแล้วก็ดีต่อไม้ผลมากๆนะจ๊ะ ไปค้นหาข้อมูลได้ใส่แล้วต้นไม้จะงามงาม ไปตากผ้าก่อน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน แค่นี้นะ